ครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้ส่วนกับพบกับผมครับ ป่ามีครับกับซ่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ วันนี้ก็มาตกปลาแล้วครับอ่างหนองปลาไหลครับ เฮวไม้คันดินครับ ก็มาช่วยเด้อครับสี่โมงครับมากับอุ้มครับเอามอไซค์มามื้อนี้หอบของมาบ่ไล่ดอกมีแต่เบ็ด นี่ครับลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม เงียกับเงียเก่าครับ ผสมไข่เคี่ยวหน่อยหนึ่ง ครับ เบ็ดเรียบร้อยแล้ว ห้าขันคือเก่านะครับ อีม่านบ่ม่านเป็นจังใดก็ค่อยว่ากันนิดนึง เพิ่งลงแล้วครับเปิดคลิป นาก็ข้างๆก็เพียนหมาล่าอยู่ครับทั้งตกหน้าดินทั้ง ตกชิงริ้ว ด้วยคือตลาดนัดนี่นะครับ มาก็อุ้ม นี่ของสันนี้นะบ่หลาย น้องผงโตนไม่ได้มาวันนี้ มอไซค์มาคันเดียวหอบของมา อ่ะนาตกจุดสปิวหรือข้างๆกัน เอาดีอยู่ ปลาเน้นรุ่นซ้ำ สามสี่นิ้วนะครับ ช่วงนี้ก็ลงไปแล้วเนี่ยลงข้างแผงนะครับ น้องปลาไหล ไม้คันดินครับ มมกกสามซ่าสนามบาทนะครับ คนแถวนี้เขาอีฮู้กันอยู่ วันนะอยู่กันยาวๆครับฮอต สี่โมงห้าโมงแรงนะครับตอนนี้ก็สี่โมงเช้าครับไม่ได้มาแต่ โมงสองโมงนะนอนบ่ตื่น มันหยุด เขาก็บ่ทันได้กิน ครับเป็นยังไงก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง บางให้ก็สิตั้งกล้องไว้ เพื่อได้สดเด็ดๆ นั่นประมาณค่อยว่ากันครับผม ครับ ปลาบ่กินคนกินครับ <laughs> ปลาบ่กินคนกินครับเงียบกิ๊บครับเปลี่ยนเงียบยกนึงแล้ว นี่ครับ กินข้าวนำกันครับ ผัดกะเพราหมูไข่ดาว แซ่บบักคักคือเก่าครับ <laughs> ปลาบ่กินคนกินได้ อืม บรรยากาศดีครับ ขนาดนี้มันหันเที่ยงนี้ครับยังบ่ได้เลยมันนะ
คือน้ำเบ็ดละ เจอว่าขึ้นนะ
ครับผม ข้าวอิ่มครับ มียังกับอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม ครับสวัสดีพี่น้องอีกเทียนึงครับ ไปอ่างหนองปลาไหลบ่ได้ครับก็เลยมาล่างบ้าน <laughs> บ่ได้พอโต ได้แต่กิน คนปลาบ่กินได้คนกิน ก็กลับมาครับค่ำแล้วครับ มาลองเบิ่งล่างบ้านครับ ตอดดีอยู่ ตกเร็วครับนี่ครับ มันกินเลี่ยมโพดก็เลยใส่เงียนิดน้อย <laughs> เอาเบิ่งเด้อครับพี่น้องได้สองสามตัวแล้วล่ะบ่ได้ทาย เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งยาวๆเห็นบ่เห็นทุนบ่เห็นบ่ทุนใหญ่อยู่เด้เดี๋ยวกล้องก็บ่ขยับเลย ปลาน้อยไล่ครับรุ่นสามนิ้ว ลองดินปลอมบ่ ของไผ บ่ บ่ได้นั่งเบิ่งบ่ค่อยรู้เรื่องต้องยืนเบิ่ง พี่น้อง
โอ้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 
ได้แล้วครับ โอ้ยกินเลย
เห็นบ่
เห็น
โอ้ตัวหามอยู่นี่นะ
หมอเรียกโทรศัพท์ หมอที่เรียกโทรศัพท์พี่น้อง
อ๋อ ใส่สวย
หมอที่อาจจะไหล
ไหนก็บ่ฮู้ตัวเลย ออกได้บ่ล่ะ พอมจุ่มๆเมื่อกี้เนี่ย
เออ
เข้าจังหวะตะปามตกด้วย
เตะเลยเตะเตะก้อนหิน
เจ็บเนาะ
หมอว่าอะไรอยู่
เนี่ยเห็นปะ
เนาะ
สวยๆเลย ตัวใหญ่
ครับหลังจากนั้นก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอีกครับ ก็ได้พอทอดอยู่ครับ ได้ประมาณรุ่นนั้นนะครับ เกือบสิบกว่าตัวครับ ก็บ่ได้ถ่ายรวมย้อนให้เบิ่งครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สิพาไปแซ่บไปเพิดไปเพลินไปแซ่บบักคักหม้องใดก็ค่อยว่ากันครับ ฝาก Subscribe ใส่แบบกูดด้วยนะ เอ้าบ่แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ